ฮัลโหล สวัสดีครับ มานี่ละขบวนแห่บุญกฐินครับ นี่ละครับขบวน <laughs> นี่ครับ ขบวนต้อนรับกฐินสามัคคีวัดศรีสุวรารามครับ นี่แหละครับขบวนฟ้อนแห่บุญกฐินครับ บุญกฐินวัดป่าศรีชมพูวนารามครับ มื้อนี้ นี่คือขบวนต้อนรับกฐินครับ บ้านยางมื้อนี้ วัดศรีชมพูวนารามครับ มาจากพยัคฆ์ครับ เพื่อว่าที่ต้อนรับกองบุญกฐินครับ มื้อนี้ลุงชาลีถ่ายทอดสดให้เบิ่งเลยครับ นักเต้น <laughs> เป็นเลยมื้อนี้ ลุงชาลีถ่ายทอดสดครับ คึกคื้นแท้ครับ บุญกฐินบ้านยางมื้อนี้คึกคื้น โอ้ มีแต่คนสวยๆ งาม เต้นดีๆ ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ลุงชาลีได้มาถ่ายทอดสดครับ <laughs> อีกหน่อยกองทัพบุญกฐินกะสิมากะสิหมานอยู่แล้วครับเนี่ย มีผ้าปูครับ โอ้ย โอเพ่นเลย
ครับ กฐินนะครับ กฐิน
ครับ รับกฐิน <laughs> ปูผ้ารอเลย <laughs> ลุงชาลี อีกจักหน่อยเพิ่นกะสิมาครับ นี่เฒ่าเสริมสวย <laughs> ลุงชาลีกะแจกจ่ายเบิดแล้วล่ะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศคือสิเข้าแห่มาเข้าวัดป่าศรีสุโธวรารามนี่แหละครับ นี่คือเป็นป่องเข้าแหมครับ เพิ่นก็สิแห่มานี่แหมครับ นี่คือนายกครับ เพิ่นมาร่วมงานนำครับ นี่แหละครับ
เดี๋ยว เบ้ย เอาหน้าโบสถ์เลย
โอเคเลยนะ เบ้ย สุดยอดเลยครับนี่ มีแต่แบงค์ 50 แบงค์ 100 ครับ มีแต่ผู้สวยๆ งามๆ ครับ โอ้ มากหน้าหลายตา เบ้ย มีแต่คนสวยๆ งามๆ เบ้ย โอเพ่นเลย ป้า เงินแบงค์ 100 แบงค์ 50 ครับ โอ้ย สุดยอด โอเคครับ นี่แหละครับ พี่น้องป้องปายกำลังสิเข้ามาครับ นี่แหละครับ กำลังสิเข้ามาหน้าวัดแล้วครับ ขบวนแห่บุญกฐินมื้อนี้ครับ โอเพ่นเลย นี่เป็นประตูเข้าโบสถ์เข้าวัดครับ เป็นทางกะสิมีคนเอาเงินให้ครับ นี่คือเป็นประเพณีของคนอีสานครับ เวลาบุญกฐินกะสิมีผ้าปูจังซี่ล่ะครับ
ข้างหลังอยู่
เพื่อว่ารับบุญกุศลนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็เดี๋ยวผ้าปูไว้จังซี่ มีเด็กน้อยเด็กหยัง เพื่อว่าที่เพิ่นทำบุญนำนะครับ
คนห่างๆ เขาแล้ว ราษฎรน่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ย บอส
เอาของเขาเนี่ย ของเขาเนี่ย
เบิ่งนะครับ ช่องสวนลุงชาลีนะครับ ช่องสวนลุงชาลีครับ เบิ่งได้เลย ถ่ายทอดสดช่องสวนลุงชาลีครับ ช่องสวนลุงชาลี เบิ่งได้เลยครับ อุ้ย อุ้ย ขอโทษเด้อ ช่องสวนลุงชาลีดูได้เลย นี่ในงานบริเวณวัดครับ นี่คือบริเวณงานวัดครับ ที่ว่าเป็นโรงทานครับ ที่ลุงชารีเอาก๋วยจั๊บ เอาบวดบักอือมาแล้วครับ มาทำบุญครับ บุฟเฟ่ต์เลยครับ โอ้ สุดแสนดีโอเพ่นครับ อีหล่า ไอติมแซ่บบ่ลูก แซ่บติ เออ โอเพ่นเลยเนาะ ว้าว มาโรงทานมื้อนี้ได้กินไอติมแม่นบ่ ครับ ขอบคุณครับ เข้ามาบริเวณงานแล้วครับ ลานวัด ญาติพี่น้องมาซอยกัน โอ้ สุดแสนดีโอเพ่นเลยครับมื้อนี้ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ